กระดานกลุ่มร่วมคิด พิชิตผลสัมฤทธิ์ B.G Model
ครับจากสภาพปัญหา จากการสวอตของโรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองก็มีความเห็นว่านักเรียนหนึ่งไม่มีความกล้าแสดงออกในการที่จะนำเสนอที่จะพูดคุยโต้ตอบ กับคณะครูกับคุณครูในรายวิชาที่สอน จากปัญหาดังกล่าวร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูคิดนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อใช้แก้ปัญหาให้นักเรียนกล้าแสดงออก ให้นักเรียนได้โต้ตอบเพื่อใช้ในการสื่อสาร ทำความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนให้มากที่สุด จึงได้นวัตกรรมที่ชื่อว่า B G Model ขึ้นมา
B G Model หรือ Board Group Model คือ กระดานกลุ่มที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อช่วยกัน ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ช่วยเหลือ อธิบายความรู้ภายในกลุ่ม พร้อมทั้งฝึกทักษะการนำเสนองาน ลักษณะของ B G Model ที่โรงเรียนได้ร่วมกันคิดค้น จะเริ่มด้วย โรงเรียนจัดการเรียนการสอนชั่วโมงคู่ เพื่อลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนทฤษฎีใน สามสิบ นาทีแรก และอีก เก้าสิบ นาทีหลังทำกิจกรรม Active Learning โดยให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง และนำเสนอด้วย B G Model การสอนเสริมตอนเย็น โดยจะสอนในเนื้อหาที่จะเรียนในชั่วโมงของวันถัดไป และสอนเนื้อหาที่นักเรียนยังไม่เข้าใจเพิ่มเติม การทำสมาธิก่อนเรียน ก่อนทำกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนจะนั่งสมาธิ สามถึงห้า นาที เพื่อเตรียมความพร้อม ให้มีสติ มีสมาธิก่อนเรียน สอง สืบหาความรู้ หลังจากนักเรียนนั่งสมาธิแล้ว นักเรียนจะท่องสูตรคูณในวิชาคณิตศาสตร์ อ่านคำพื้นฐานในวิชาภาษาไทย ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษในวิชาภาษาอังกฤษ พร้อมทบทวนบทเรียน เรื่องที่ได้เรียนมาแล้ว เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาใหม่ โดยคุณครูจะต้องออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning สาม กิจกรรมกลุ่ม โดยจัดกลุ่มนักเรียนที่มีทั้งนักเรียนเก่ง ปานกลาง และอ่อน ร่วมกันระดมความคิด ประกอบการเขียนลงบนกระดาน ในการนำเสนอความคิด ความรู้ที่ได้รับ
ต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนำเสนอนะคะกิจกรรม ฟังนะคำที่เก้านะคะคำว่า ย้าย ย้ายนี่หมายถึงย้ายออกจากสิ่งหนึ่งไปไว้ที่หนึ่งย้าย ยอ อายอยายไม้อะไรลูกไม้โดอ่า
สี่ การนำเสนองาน นักเรียนจะฝึกทักษะการนำเสนองานด้วยวิธีปากเปล่า และการใช้เครื่องเสียง เพื่อส่งเสริมความกล้าแสดงออก เป็นการประเมินผลเพื่อเช็คความเข้าใจของนักเรียน ให้พร้อมในการทำแบบฝึกหัด ผลงาน ชิ้นงาน ให้เสร็จสิ้นภายในชั่วโมงนั้นๆ หากบางกลุ่มไม่เข้าใจในเนื้อหา ก็จะต้องฝึกทดลอง ซ้ำย้ำทวน โดยเพื่อนในกลุ่ม หรือคุณครูให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น
รักสามัคคีภายใน
ตามพี่นะคะคำพัดลมคำอ่าน คออะโดพัด ลออุมอลม
ห้า การสะท้อนคิด ทำแบบฝึกหัด เมื่อแต่ละกลุ่มได้ออกมารายงานจากการระดมความคิด โดยใช้กระดานกลุ่มแล้ว ต่อไปเป็นการสะท้อนคิด โดยการสรุปกิจกรรม สรุปบทเรียนที่ได้เรียนรู้ในชั่วโมง พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด ใบงาน หรือชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อย
และสิ่งที่สำคัญที่สุดไปยังเป้าหมายก็คือผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลที่ดีทำให้ ผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นทำให้การอ่านออกเขียนได้การนำเสนองานต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีและสิ่งที่สำคัญเราได้ใช้นวัตกรรมนี้ในระยะหนึ่งแล้วซึ่งผลปรากฏว่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต และผล อาร์ ที นักเรียนชั้นป หนึ่ง และผล เอ็น ที ของนักเรียนชั้นป สาม มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นเป็นที่น่าพอใจและจะได้นำนวัตกรรมนี้ไปเผยแพร่และพัฒนาต่อยอดให้ครอบคลุมทั้งแปดกลุ่มสาระต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชาลิสาพิสิการ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนภาพิมพ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านสบมาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเทคโนโลยีเรื่อง การนำคุณธรรมจริยธรรมมาประยุกต์ ห่วงใยใส่ใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยเทคโนโลยีเครื่องกดเจลล้างมืออัตโนมัติ ได้รับการสนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการวิสิต อุ่นอ้าย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เรียนโดยใช้กระดานกลุ่มดีค่ะ ได้อธิบายและได้ช่วยเหลือเพื่อนที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือได้ฝึกการพูดค่ะ พูดนำเสนองานหน้าชั้นเรียน ฝึกความกล้าแสดงออกค่ะ
การเรียนแบบกระดานกลุ่ม เรียนเป็นกลุ่มดีค่ะ ชอบมากมากเวลาที่คุณครูให้ทำรายงาน เป็นการฝึกทักษะการพูดค่ะ